สวัสดีค่ะนักเรียนพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้วันอังคารที่ หก กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เราก็ยังอยู่ในสถานการณ์โควิดระบาดอยู่เนาะ เราก็ต้องเรียนออนไลน์กันแบบนี้ไปก่อนนะคะ ค่ะ แล้ววันนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนเรื่องพยัญชนะไทยที่มีระดับเสียงอักษรสูง ซึ่งเราก็ได้เริ่มเรียนกันไปเมื่อวานนี้แล้วนะคะ เมื่อวานนี้คุณครูพานักเรียนไปรู้จักกับพยัญชนะไทยที่มีระดับเสียงอักษรสูงเนาะ งั้นเดี๋ยววันนี้ เราจะมาเรียนกันต่อนะคะ ยังไม่จบนะคะสำหรับพยัญชนะไทยที่มีระดับเสียงอักษรสูงนะคะ งั้นเราไปกันเลย โอเคค่ะ พยัญชนะไทยที่มีระดับเสียงอักษรสูง วันนี้นะคะเรามาทบทวนกันดีกว่านะคะ ว่ามีตัวอะไรบ้างนะคะ พยัญชนะตัวแรกนะคะ ก็คือตัว ผอผึ้งค่ะ ตัวต่อไปค่ะ ฝอฝา ตัวต่อไปค่ะ ตัวอะไรคะเด็กๆ ถอถุงนั่นเอง ถูกต้อง และก็ตัวถอฐานใช่ไหมคะ ถอถุงกับถอฐานออกเสียง เหมือนกันนะคะ ก็เลยถูกจัดให้อยู่ในระดับเสียงอักษรสูงเหมือนกัน ตัวต่อไปตัว ขอไข่ค่ะ และต่อจากขอไข่ก็คือ ตัวขอขวดนะคะ ต่อจากตัวขอขวดและตัวอะไรนะ ติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตักเด็กๆจำได้ไหม โอ้ ใช่เลย ก็คือตัวสอเสือนะคะ ต่อจากสอเสือก็คือ สอศาลา และตัว สอ ฤาษี เป็นไงคะเด็กๆ ครบ สิบเอ็ด ตัวหรือยังคะ ยังไม่ครบใช่ไหมคะ ขาดอีกสองตัวนั่นก็คือตัว หอหีบ และ ตัว ตัวอะไรคะ ตัวสุดท้าย ชอชิง ปรบมือให้กับตัวเองหน่อยค่ะ สำหรับคนที่ จำพยัญชนะไทยที่มีระดับเสียงอักษรสูงนะคะ ได้ทั้งหมด สิบเอ็ด ตัวนั่นเองค่ะ เก่งมากเลยค่ะ อ่ะ ต่อไปนะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนเรื่องเกี่ยวกับการผันวรรณยุกต์นะคะ ผันวรรณยุกต์ เอ่อ คำที่อยู่ในอักษรสูงนะคะ เราก็มาทบทวนเรื่องวรรณยุกต์ไทยกันก่อน นักเรียนยังจำวรรณยุกต์ไทยได้ไหมคะ วรรณยุกต์ไทยเนี่ยมีทั้งหมด ห้า เสียงนะคะ มีเสียงอะไรบ้าง งั้นเราไปดูกันก่อนดีกว่า นะคะ เสียงแรกก็คือเสียงสามัญนะคะ เสียงที่สองก็คือเสียงเอก เสียงเอกเราก็จะมีวรรณยุกต์ก็คือไม้ เอกนะคะ ต่อไปก็จะเป็นเสียงโท วรรณยุกต์สำหรับเสียงโทก็คือ ไม้โทนะคะ และ เสียงที่สี่ก็คือเสียง เสียงอะไรคะ เสียงตรีค่ะ เสียงตรีก็คือไม้ตรีนะคะ เป็นไงคะ ไม้ตรีเนี่ยเขียนเหมือนเลขอะไรเอ่ยเด็กๆ ช่วยกันตอบคุณครูหน่อยนะคะ ถูกต้องค่ะ สำหรับคนที่ตอบว่า ไม้ตรีเขียนเหมือนเลขเจ็ดแต่ว่ามันย่อขนาดลงใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ เสียงสุดท้ายก็คือเสียงจัตวานั่นเองค่ะ เสียงจัตวาก็มี สัญลักษณ์เป็นไม้ ไม้อะไรคะ ไม้อะไรคะ ไม้จัตวานะคะ ไม้จัตวาก็คือ เหมือนเครื่องหมายกับเครื่องหมายบวกนั่นเองนะคะ เป็นไงคะ วรรณยุกต์ไทยมีทั้งหมด ห้าเสียงด้วยกันนะคะ ห้าเสียง แล้วมีรูปกี่รูปคะ หนึ่ง รูปไม้เอก รูปไม้โท รูปไม้ตรี และรูปไม้จัตวานะคะ เสียงสามัญจะไม่มีรูปนะคะเด็กๆ อ่า จำได้ไหมเนี่ย ดูพี่เสือสีหน้ามุ้ยเชียว เดี๋ยวเราไปดูหน้าถัดไปกันค่ะ หน้าถัดไปนี้ก็คือ อักษรสูงนะคะ ที่คุณครูให้นักเรียนได้ดูกันแล้วเมื่อวานนี้ ทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ อักษรสูงมีทั้งหมดกี่ตัวคะ ถูกต้องค่ะ อักษรสูงมี สิบเอ็ด ตัว ก็คือ ตัวผอผึ้ง ฝอฝา ทอถุง ทอฐาน ขอไข่ ขอขวด สอเสือ สอฤาษี สอศาลา หอหีบ ฉอชิง นะคะ ซึ่งคุณครูได้สอนนักเรียนไปแล้วเมื่อวานนี้ว่าเทคนิคการจำอักษรสูงทั้ง สิบเอ็ด ตัว ก็คือให้จำคำดังต่อไปนี้ก็คือ ผี ฝาก ถุง ข้าว สาร ให้ ฉัน จำได้แล้วใช่ไหมคะเด็กๆ ซึ่งเมื่อวานนี้คุณครูก็ได้บอกนักเรียนไปแล้วว่า อักษรสูงเนี่ยผันได้สามเสียงก็ได้แก่เสียงเอก เสียงโท และเสียงจัตวา เสียงนะคะ เสียงเอก เสียงโท และเสียงจัตวาค่ะ เดี๋ยวเราไปดูหน้าต่อไปกันดีกว่านะคะ ว่าคุณครูเตรียมอะไรไว้ให้กับนักเรียนค่ะ ค่ะ เรามาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ อักษรสูงผันได้สามเสียงนะคะ ผันได้เสียงอะไรบ้าง เสียงแรกก็คือเสียง เอก ถูกต้องค่ะ ต่อจากเสียงเอกก็คือเสียงโท และเสียง เสียงจัตวานั่นเองนะคะ เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ ค่ะ เราไปดูหน้าต่อไปกันเลยดีกว่านะ อักษรสูงนะคะ ผันได้ทั้งหมดสามเสียงด้วยกันนะคะ วันนี้คุณครูนะคะมีตารางนะคะ ให้นักเรียนได้ดูนะคะว่าการผันอักษรสูงอักษรสูงนั้นผันยังไงนะคะ ะเรามาดูกันนะคะ อักษรสูงเนี่ยสามารถผันได้ทั้งหมดนะคะ สามเสียงด้วยกันก็คือเสียงเอก เสียงโท และเสียงจัตวานะคะ นักเรียนดูในแถบตารางนะคะ เราก็จะมีตั้งแต่เสียงสามัญ เสียงเอกก็คือไม้เอก เสียงโทก็คือไม้โท เสียงตรีก็คือไม้ตรี เสียงจัตวา ก็คือไม้จัตวานั่นเองนะคะ เป็นยังไงคะ เรามาดูกันนะคะ ทีนี้คุณครูจะยกตัวอย่างคำว่า ขานะคะ เวลาเราผันเราก็จะผันเป็น ขออาขา ไม้เอก ขา ขออาขา ไม้โท ค่า และเสียงสุดท้ายก็จะเป็นเสียงจัตวานะคะ ก็คือคำว่าขา ถ้านักเรียนงงนะคะ เรามาลองผันแบบครบห้าเสียงกันดูนะคะ ว่าผันยังไงนะคะ คำว่าขา เริ่มจากเสียงสามัญนะคะ ขออาขา ขาเอกขา ขาโทค่า ขาไม่ตรีค้า ขาไม่จัตวา ขา เป็นยังไงคะนักเรียน เริ่มเข้าใจหรือยังคะ งั้นอีกสักคำหนึ่งนะคะ อย่างเช่นคำว่าผา ถ้าเราผันครบห้าเสียงเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ มาดูกันนะคะ ผออาผา ผาไม่เอกผา ผาไม่โทผ้า ผาไม่ตรีพ้า ผาไม่จัตวาผา เป็นยังไงคะ คำว่าผา มันจะตกในช่องของเสียงอะไรเอ่ย เสียงจัตวานั่นเองนะคะ เวลานักเรียนอ่านก็จะอ่านเป็น ผา ผ่า ผ้า ใช่ไหมคะ ผาที่อยู่ในช่องจัตช่องจัตวาก็จะออกเสียงก่อน แล้วจะเป็นในช่องเอกและจะสุดท้ายที่ช่อง โทนะคะ เอาละค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูนะคะก็มีแบบฝึกอ่านอักษรสูงนะคะ มาให้นักเรียนได้ฝึกอ่านกันนะคะ คำแรกนะคะ นักเรียนอ่านตามคุณครูไปได้เลยนะคะ ขา ขา ข้า ฉา ชา ช่า ถา ถา ท่า ผา ผ่า ผ้า ด้านล่างนะคะก็จะมีตัวอย่างนะคะ รูปแรกก็คือรูปข่านะคะ ข่าก็คือเป็นพืชผักสมุนไพรชนิดหนึ่งนะคะ ข่าเราจะใช้ในการทำพวกต้มยำต่างๆนะคะ คำต่อไปก็คือคำว่า ข้า คำว่าข้าเนี่ยนะคะเป็นสรรพนามนะคะ บุรุษที่หนึ่งนะคะ ใช้แทนตัวเรานะคะ เป็นภาษาที่สมัยโบราณนะคะ เราจะใช้การแทนตัวเราจะเรียกเสียงว่าข้า ข้าจะไปที่นู่น ข้าจะไปที่นี่อะไรประมาณนี้นะคะ คำต่อไปก็คือคำว่าผ้านะคะ คำว่าผ้า มาค่ะ มาฝึกอ่านกันต่อนะคะ ฝา ฝ่า ฝ้า สา สา ซ่า หา หา ห้า นะคะ เขาก็จะยกตัวอย่างคำว่าฝ่า ก็อย่างเช่นคำว่าฝ่ามือนะคะ ห้าก็คือเลขห้าใช่ไหมคะ ค่ะ เราไปดูหน้าถัดไปกันเลยค่ะ อุ้ย ตกกระจายหมดตัวอะไรคะเนี่ย พี่เสือหัวเราะนี่เองนะคะ ค่ะ เรายังมาฝึกอ่านนะคะ อักษรสูงกันต่อนะคะ ฝึกอ่านวรรณยุกต์อักษรสูงนะคะ อ่านนักเรียนอ่านตามเลยนะคะ ขู ขู่ คู่ ฉู ฉู ชู่ ถู ถู ทู่ ผู ผู่ ผู้ ฝู ฝู ฟู่ สู สู่ สู้ หู หู ฮู้ ขี ขี่ ขี้ หวาย เหม็นจังเลยอ่ะ มีคำว่าขี้ด้วย ฉี ฉี่ ชี่ อ้าว นอกจากคำว่าขี้ยังมีคำว่าฉี่อีก ต่อไปค่ะ ถี ถี่ ที่ สี สี่ ซี่ อ่านกันได้ไหมเด็กๆ อ่ามามาฝึกอ่านกันต่อนะคะ สำหรับ แบบฝึกอ่านอักษรสูงในหน้านี้นะคะก็คือ คำว่า เข เค เค เส เซ เซ เห เฮ เฮ แส แส แซ่ แห แห่ แห่ นะคะด้านล่างนี้ก็จะเสนอคำว่า จระเข้นั่นเองนะคะแล้วก็คำว่าแส้ แส้มีเอาไว้สำหรับใช้ ตีนะคะพวกสัตว์อย่างเช่น วัวควายและก็ม้านะคะเพื่อให้มันทำตามที่เราสั่งนะคะ คำต่อไปเลยค่ะ ไข ไข่ ไข้ ไผ ไผ่ ไพ่ ไถ ไถ่ ไท่พี่เสือรีบมาจังเลย ใส ใส่ ไส้ ไฝ ไฝ่ ไฟ ใส ใส่ ไส้ การบ้านมาแล้วค่ะเด็กๆวันนี้นะคะให้นักเรียนนำคำต่อไปนี้แต่งประโยคเมื่อวานนี้คุณครูนะคะให้นักเรียนแต่งประโยคทั้งหมดสามคำนะคะนักเรียนคนไหนยังไม่ได้ส่งคุณครูเอ่ยรีบส่งมาเลยนะคะเพราะว่าคุณครูมีรางวัลเก็บไว้ให้เด็กๆด้วยนะคะเมื่อเปิดเทอมมาเจอกันนะคะ วันนี้นะคะคุณครูนะคะก็จะเสนอคำว่า ไข่ ไข้ กอไผ่ ลำไส้ เห่า ใส่ไส้นะคะวันนี้ คุณครูนะคะให้นักเรียน นำคำทั้งหกคำนี้นะคะแต่งประโยคนะคะเป็นการบ้านนะคะซึ่งคุณครูนะคะก็มีตัวอย่างการเขียนงานที่ถูกต้องนะคะให้นักเรียนดูด้วยนะคะในหน้าถัดไปนะคะ ค่ะและสำหรับหน้าสุดท้ายนี้นะคะก็จะเป็นวิธีการเขียนที่ถูกต้องนะคะเวลานักเรียนทำงานลงสมุดนั่นเองนะคะคุณครูก็มีตัวอย่างการเขียน ที่ถูกต้องนะคะให้นักเรียนได้ดูนะคะสำหรับที่นักเรียนจะได้ทำ การบ้านส่งคุณครูในวันนี้นะคะนักเรียนสังเกตไหมคะว่า หลังจากที่เราเขียนวันที่เสร็จแล้วนะคะ คุณครูก็จะขีดเส้นใต้นะคะ วิธีการขีดเส้นใต้ให้ตรงนะคะ มีวิธีการเดียวเท่านั้นเองค่ะนักเรียน นักเรียนจะต้องใช้ไม้บรรทัดนะคะ ขีดเส้นนะคะให้ตรงนะคะ เป็นการฝึกกล้ามเนื้อมือของนักเรียน ฝึกความแม่นยำและฝึกสายตาของนักเรียนด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ เมื่อนักเรียนเขียนโจทย์นะคะ โจทย์ในวันนี้ก็คือให้นักเรียนนำคำต่อไปนี้แต่งประโยคนะคะ นักเรียนสังเกตไหมคะว่าคุณครูจะขีดเส้นใต้สองเส้นเห็นไหมคะ ใต้ ข้อความที่เป็นคำสั่งเห็นไหมคะ จากนั้นนะคะ คุณครูก็จะเขียนคำทั้งหมดนะคะ ในวันนี้ที่เราจะต้องแต่งประโยคกันก็คือคำว่าไข่ คำว่าไข้ กอไผ่ ลำไส้ เห่า แล้วก็ใส่ไส้นะคะ นักเรียนดูในข้อหนึ่งนะคะ ข้อหนึ่งนี้คุณครูให้ฟรีหนึ่งข้อเลยนะคะ ให้นักเรียนลอกตามไปได้เลยนะคะ ในข้อหนึ่งนะคะ นักเรียนเห็นไหมคะ คุณครูเว้นหนึ่งช่องเสมอนะคะ ก่อนจะเขียนงานนะคะ คำว่าไข่ เว้นหนึ่งช่องและใส่เครื่องหมายเท่ากับนะคะ ที่ครูใช้เป็นปากกาแดงเนี่ย เพื่อจะให้นักเรียนได้เห็นชัดๆนะคะ คุณครูใช้ไม้บรรทัดขีดเครื่องหมายเท่ากับเต็มช่องเลยเห็นไหมคะ สองเส้นนะคะ แล้วก็เว้นหนึ่งช่อง จากนั้นคุณครูแต่งประโยคคำว่าไข่ว่า ฉันชอบกินไข่ต้ม นะคะ จากนั้นอีกห้าข้อนี้นะคะ ให้นักเรียนนะคะ ไปทำนะคะ แต่งประโยคและส่งให้คุณครูทางไลน์เหมือนเดิม แน่นอนค่ะ เมื่อเราเขียนข้อสุดท้ายเสร็จแล้ว ให้นักเรียนใช้ไม้บรรทัดขีดเส้นใต้นะคะ ให้ถูกต้องเห็นไหมคะ คุณครูย้ำเสมอว่าใช้ไม้บรรทัดขีดนะคะ ค่ะ แล้วสำหรับวันนี้นะคะ ก็มีแค่นี้จริงๆแล้วค่ะ นักเรียนรีบไปทำกันบ้านนะคะ แต่งประโยคและส่งมาให้คุณครูอ่านนะคะ คุณครูรอให้คะแนนอยู่ค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้